สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มาสวัสดีกันรอบค่ำครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ติด 2 มาแรงเรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นยังไงครับผม FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พลังสามัคคีกำลังใจที่ส่งตรงสู่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง หลังจากเลิกงานครับพี่น้อง รออีหยังครับ พี่น้องถ่าอีหยังครับ บ่ต้องรอแล้วครับผม จังหวะนี้คือพร้อมแล้วครับ ดันดันดัน หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เลิกงานเรียบร้อย พร้อมแล้วครับ บุกเต็มที่ครับพี่น้อง แลงนี้ ด่านเย็นนี้เจอกันครับผม ชุดใหญ่พลัง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เราพร้อมที่จะลุยไปพร้อมๆ กันครับพี่น้อง พี่น้องเป็นจั่งใดเลิกงานแล้ว อาบน้ำอาบท่าเด้อครับ อย่าลืมเด้อ อีกด่านหนึ่งนะครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าว มาแจ้งเตือน FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้ เพลงลูกสาวหล่าเฮามาแล้วครับ ติด 2 มาแรงเรียบร้อย ต่อจากนี้คือการพิสูจน์พลัง FC ของเฮาเนาะครับพี่น้อง ว่าที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดออกมาว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับผม เพราะว่าบางท่านยังไม่รู้ว่าน้องปล่อยเพลง FC ที่เข้ามาติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้ามาเบิ่งแล้ว ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามช่องหนุ่มอุบลแล้วก็อย่าลืมไปดันเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ ปล่อย MV มื้อนี้ 9 โมงมื้อนี้เฮาติด 2 มาแรงเรียบร้อย เหลืออีกด่านหนึ่งครับพี่น้อง ที่เฮาสิสู้ไปนำกันนะครับเด้อ เพลงน้องอ่ะ ไม่ต้องพูดถึง สุดยอดอยู่แล้ว ตอนเนี้ยคือพลัง FC เรา อยากเห็นลูกสาวหล่าเฮายืนหนึ่ง เฮาก็ต้องดันซอยเขา ซอยกัน สู้เต็มที่ครับผม เบิ่งการเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ผมจะแนะนำว่า การดูต้องดูสลับช่องนะ อย่าดูต่อเนื่อง คันดูต่อเนื่องคือยอดบ่ขึ้นครับพี่น้อง สลับก็ได้ สลับเบิ่งเพลงน้องก็ได้ เอิ้นฮักนางเอกน้อย เสร็จแล้วก็สลับมายืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง หรือสมมุติว่าแวะมาผ่านมาช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็กลับไปเบิ่งอีกคือเก่า คือสลับ พยายามสลับครับพี่น้อง ถ้าบ่สลับยอดสิบ่ขึ้น วิวสิบ่ขึ้น เฮาพยายามเบิ่งสลับเด้อ อย่าเบิ่งต่อเนื่อง นี่คือเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ที่มาบอกมาเตือนกันนะครับว่า การดูไม่ต้องดูต่อเนื่องครับ สลับช่องเด้อ ยอดจั่งสิขึ้น สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด สองเครื่องเรียบร้อย จวดอย่างเดียวครับพี่น้อง ดันเต็มที่ สู้เต็มที่ ที่มาพูดคือมากระตุ้นกันครับ บ่ได้ว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบ่ได้มาเพื่อเกาะกระแส แต่ว่าเพื่อมาแจ้งเตือน FC ให้รู้ว่าหลังเลิกงานแล้ว ถ่าอิหยังรออิหยังครับพี่น้อง กินข้าวกินปลาอาบน้ำแล้วจัดตั๊ว ไผมีโฮมเธียเตอร์อยู่บ้านก็จวดจวดตั๊ว เปิดดังๆ โลด เพื่อนบ้านได้ยิน โอ้ เพลงหยังคือม่วนแท้ ก็สิเปิดฟังคือกันเนาะ ดังใส่ปีใหม่ครับพี่น้อง เพลงลูกสาวหล่าเฮาดันเต็มที่ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ดันเต็มที่ มื้อนี้เฮ็ดงานก็ร้อยเปิดคือกัน เปิดแบบบ่เปิดเสียงนะ เปิดมือถือนี่ละ เปิดแต่บ่เปิดเสียง เปิดวางไว้ข้างๆ โตนั่นน่ะ แล้วก็เฮ็ดงานไปครับผม บ่เฮ็ดให้เสียงาน แต่เฮาก็เปิดได้นะ เพราะมือถือเฮาเด้ เฮาก็เปิดข้างโตไว้ เฮาบ่เปิดเสียงเนาะ สู้เต็มที่พี่น้อง แลงนี่กินข้าวกินปลาแล้วก็ดัน ผู้บ่ทันอาบน้ำ หนาวก็เปิดถ่าก่อนก็ได้ เบิ่งก็ผู้ละสี่ห้ารอบก็เข้าไปอาบน้ำ ออกมาก็เปิด เปิดอีกผู้ละ 50 ผู้ละห้ารอบ 10 รอบ ก่อนนอนก็ใส่ไปอีก จวดซอยกันพี่น้อง เลิกงานแล้ว เฮ็ดจั่งใดน้อนะ เพลงมาปล่อยมื้อเฮ็ดงานเนาะ แต่เฮาก็สู้เต็มที่ ผมเชื่อเลยว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสู้เต็มที่ ดันเต็มที่ ขนาดหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดดันเต็มที่ ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คันทุกท่านเข้ามาเบิ่งก็ฮู้ดีว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดดันเต็มที่ครับ บ่ปล่อยโอกาสให้ว่างนะครับเด้อ นี่แหละครับ เห็นไหน เรารักลูกสาวหล่าก็ต้องดัน นี่ล่ะมีโอกาสครับพี่น้อง ถ้าติดหนึ่งมาแรง ทุกคนมองเด้ ทำไมใช้คำว่าทุกคนมอง ทั่วโลกมองเลยนะ ไม่แม่นว่าทุกคนมองนะ ใช้คำว่าทั่วคนทั่วโลกมอง เหมือนที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าไว้คลิปที่แล้ว ต่างประเทศก็สิคิดว่า เฮ้ย ใครนี่ มาขึ้นหนึ่งมาแรงแทนลิซ่าได้ ประโยคคำถามเกิดขึ้น เพราะเกิดขึ้นคืออยากรู้อยากเห็น ทุกคนก็จะไปค้นหาติดหนึ่งมาแรงคือเพลงใคร ทำไมแซงได้ ถ้าแซงได้นะครับพี่น้อง พี่น้องเชื่อเลยว่าทุกคนจะค้นหาน้องมากกว่าเดิม FC จะแพร่กระจายไปว่า เฮ้ย ใครคือคนที่ทำให้ลิซ่าตกมาอันดับ 2 ได้ ใครคือขึ้นมาอันดับ 1 ได้ ถ้าดันได้ พี่น้องลองเบิ่ง เฮาบ่ฮู้หรอกว่าสิได้บ่ได้ แต่เฮาบ่ลองก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง ไม่ลองไม่รู้ ลองดูทำดู FC น้องทำได้ ผมก็คิดว่าเฮ็ดได้ ได้บ่ได้ก็ต้องสู้ก่อนพี่น้อง แม่นบ่ล่ะครับ เฮาก็อาศัยช่วงจังหวะต่างประเทศเขาหลับแน่ล่ะ ช่วงเฮาเปิดเนาะ เฮาดันเต็มที่ช่วงนี้ เพื่อต่างประเทศเขานอนอยู่ทันตื่นซี้นะ เฮาก็สลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า รักแล้วก็ต้องดันเต็มที่ ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้ามานี่ก็คือดันเต็มที่ สิ่งดีๆ พร้อมที่จะเผยแพร่ เพราะว่าช่องนี้คัน FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมไปเบิ่ง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ของน้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวหล่าเฮาเต็มที่ ดันคลิปคือดันเต็มที่ สู้เต็มที่ครับพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเบิ่งก่อนสิเฮ็ดเวียก แล้วเวียกจากคอกงัวแล้วก็สิมาเบิ่ง เบิ่งคือกันนะครับ เบิ่ง เบิ่ง พู้น เบิ่งจนง่วงนอน 4-5 ทุ่ม จั่งนอนครับผม เพราะเป็นจั่งใดเฮาก็ต้องสู้คือกัน ร่วมมือกันอีกรอบครับ รอบค่ำหลังเลิกงาน พี่น้องทางโรงงาน ทางเลิกงาน ซุมเฮ็ดงานราชการจั่งซี้ เลิกแล้วก็ลุยเลยนะครับเด้อ ส่วนช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ดันเต็มที่ โปรโมทเต็มที่ สาวโรงงาน หนุ่มโรงงานที่เฮ็ดโรงงานเลิกงานแล้วฮอดบ้าน ก่อนสิอาบน้ำ ก่อนสิกินข้าวกินปลา กินข้าวไปนำก็เปิดไปนำก็ได้ เปิดเบิ่งเต็มที่ เพลงม่วนพี่น้อง ม่วน เปิดฟังแล้วสบาย ลึกซึ้ง บางคนมีโทรทัศน์ใหญ่ๆ เปิดใส่จอแฮงม่วนครับ รับรองว่าบ่มีผิดหวัง เพลงนี้ฟังได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อครับ ฟังได้ยาวๆ สลับเบิ่งก็ได้ เบิ่งนี่เสร็จแล้วก็แหวกผ้าม่านต่อเลยครับพี่น้อง แหวกผ้าม่านให้ฝรั่งได้ฮู้ว่าแหวกผ้าม่านม่วนปานใด แหวกผ้าม่านแล้วก็มาต่อเลย ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องต่อ จัดให้หนัก จวดให้หนักพี่น้อง ทำให้เต็มที่ครับผม ผลออกมายังไงไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ขึ้นมาอันดับ 2 นี่ก็สุดยอดแล้ว ถึงจะไผสิว่าด่านหิน ด่านหินส่ำใดก็บ่เกี่ยวครับพี่น้อง เราทำหน้าที่ของเราสนับสนุนเต็มที่ สนับสนุนศิลปินที่เรารัก เต็มที่กับสิ่งที่เรารัก แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จพี่น้อง แม่นบ่ล่ะครับ แม่น แม่นความผมว่าบ่ สู้เต็มที่ เฮ็ดเต็มที่ ดันต่อไป พี่น้องกินข้าวกินปลาก็เปิดฟัง ผู้ใดขับรถไกลๆ ก็เปิดใส่เลยรถ ระบบบลูทูธมันมีอยู่แล้วซุมื้อนี่ เปิดใส่รถนี่ละ ฟังไปนำทางนี่ละ ม่วนๆ เพลินๆ ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าตั้งใจมานั่งฟัง ผู้บ่มีเวลาฟังก็เปิดใส่ข้างๆ นั่นแหละ เปิดไปเรื่อยๆ นี่แหละครับพี่น้อง กำลังใจมาก่อน ความฮักมาก่อน ความแพงมาก่อน ผมเชื่อว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮ็ดได้ รอหยังบ่ต้องรอแล้วครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งคลิปช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเบิ่งจบแล้ว ก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งทันที เบิ่งสลับกันก็ได้ เบิ่งซุว่ามาเบิ่ง มาพ้อช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด มาได้ยินหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่า อย่าลืมไปเบิ่งเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ก็ออกจากช่องนี้ปุ๊บ ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ไปเบิ่งต่อได้เลยครับ เพราะว่าเบิ่งสลับกันก็ได้ เบิ่งแม่งสลับเพลงหอบฝันมาล้างฮ้านก็ได้ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง แล้วก็สลับมาอีก เอิ้นฮักนางเอกน้อย สลับไปสลับมาพี่น้อง จัดแต่อย่าเบิ่ง ย้ำอีกครั้ง อย่าดูต่อเนื่องครับ ให้เบิ่งสลับไปสลับมาเด้อ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับผม อย่าลืมไปกดเบิ่ง ไปกดติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำแหน่เด้อครับ หลังจากเบิ่งว่าสนุก คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแหน่เด้อครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็กล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม